ไข่ตุ๋นแท้ว่ะ
หึ
นานเท่าไหร่ก็จะรอ
อะไร
ไข่ตุ๋น
เอาไข่ตุ๋น
ครับ
ครับครับ
ได้ได้ได้
ไข่ดาวด้วยครับ มีเป็นเยอะไหมครับ ผมไม่มีตังค์ทอนเลยแล้วแกไปไหนนี่ครับเนี่ย
ผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวห้องเราได้ข้าว
เสร็จแล้วนะครับ
เออ
ครับ มีไข่ดาวใช่ไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงไปเอา
ตอน
ฮัลโหล นะ ตัวเองอยู่ไหนนี่
ฉันอยากรู้ว่ามาร์คคิดจะทำอะไรกับพวกคุณ
เอา เมื่อไหร่ เอาดีมาจะลูกค้าลูกค้าลูกค้าอยู่ลูกค้าอยู่ ลูกค้า ค้าต้องล้างนะเนาะที่โอนมาอะไร
ฉันชอบเอาชีวิตตัวเองเสี่ยง
อะไรไม่มีก่อนเน่าอย่าไม่ได้เน่าอะไรตัวเองเลยตัวเองพูดอะไรเน่าอะไรตรงไหนก็ไม่เข้าใจ พี่บอกว่ามาลูกค้ารอ ตัวเองไม่อะไรตัวเองเลยเนี่ย
เลยที่ส่งไว้ก่อนต้องเพราะหัวใช้ Rejoice แชมพูที่ Rejoice ช่วย cleanse ให้ผมหอมนานลื่นถึง 48 ชั่วโมงด้วย Rejoice 3 in 1
ซุปเปอร์กาแฟ อยากให้ทุกคนมั่นในเสน่ห์ของตัว
ใหม่ Colgate Optic White Charcoal ช่วยปรับความสีเหลืองของผิวจาก ใหม่ดอกบัวไม่ช่วยคุมมัน36 ชั่วโมงปกปิดติดทนมาก ลูกเลส ที่สุดของผิวดู glow หอมแฝงครีมหอมระดับโลกของ Lux ใหม่ Lux Glow Red Essence ผิวดู glow หอมแฝง เบบี้ไมแอนบิยอนวันไหนผิวก็ดูอ่อนเยาว์ดูสุขภาพดีได้ ลูกอมโฮ เบอร์ดี้โรบัสต้าและเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่
ไก่ก็หมดเหลือแกงไม่รู้อะไรนี่ หัว แป๊บนึงนะ
ป้ากินอะไรอ่ะ
ไข่ตุ๋น
โอ้ นายบ่ล่ะ
ไข่แกหมดพอดี
นี่โวยวายเลย
แกเดินไปซื้อไข่มั้ง
จ้า
โอ้ยมาถูก
หายกลางเว้นจ่อย แล้วมันจอดอยู่ตรงหน้าหลังรถไอ้โคไอ้ หายตอนนี้ก็ไป วัด
มันไม่มีกล้อง
มันก็ไม่มีดิมันจอดอยู่ตรงบ้านนี่ โจ๊กที่มันจอดรถปิกอัพอยู่ข้างหลังอ่ะ
เอ๊ะรถใครซักผ้าก็อะไรนะ
เออ แล้วมันรู้ได้ไงว่ารถไอ้แหม่มนี่จะไปเอารถไอ้แหม่มอย่างเดียวถ้าเปรียบเทียบเข้าไปในซอย
มันมีกล้อง มันต้องมีกล้องเซเว่นหนึ่งกล้องแล้ว
เอา
ขออนุญาตเขา
มันต้องให้เอาใบตำรวจมาก่อนถึงจะได้
ทำเรื่องขอเลย
แต่กล้องเซเว่นมีอยู่แล้วด้านซ้ายอ่ะ
เซเว่นกล้องหนึ่งแล้วก็ ทางเข้าออกบ้านตาน้อยมีไหมกล้องแถวนั้นใครมีบ้างไหม
บ่มี
มีต้องมีบ้างเลยนะบ้านพี่หมิงมีไหม
บอกว่าบ่มี
บ้านยายหวีอย่างเงี้ยน่าจะมีบ้าง
ไง
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันออกมามันก็ต้องออกทางนู้นทางนี้ไง มันคือมีคนอยู่มันจะไปเอารถมันรถ